สต์ให้ตอนบ่าย เก้าศูนย์สอง อุ้ยแต่จะบอกว่าล็อตใหม่ที่เข้ามาร้อยหนึ่งร้อยลูกอะพี่ ครับ เปิดด้วยตัวนี้ก่อนเลย Converse ดอกแกหรืออะไร ว้าว เป็นแฟชั่นอะไรแม่ก็ไปลุ้นกันได้นะ ตัวนี้ SYB ค่ะ SYB นะคะโอ้ด้านด้านหลังด้านล่างก็เขียนว่า Converse นะ ลูกค้า SYB ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รีวิวส่งให้ฟรีตัวเนี้ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ คู่นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบ คู่ก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยแม่ ส้นอย่างเงี้ย ส้นสั้นหน่อยหรือว่า อ่ะนี่ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผู้หญิงนะคะ เน้นเป็นของคุณผู้หญิงเป็นหลักเลยนะคะ ไซส์ก็อยู่ประมาณสักสาม หก สาม เจ็ด สี่สิบมีนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูทีละคู่นะคะ รีวิวส่งให้ฟรีนะจ๊ะ เนี่ยเป็นบูทสไตล์แบบ match กับเด็กๆสไตล์วินเทจ สไตล์แบบ fairy ได้เนาะ match กับได้ทุกลุคเลยเนี่ย อันนี้คือมีความมี gimmick gimmick ดี detail สวยและค่อนข้างใหม่เลยลูกค้า งานค่อนข้างใหม่เลยนะคะ อุ้ยแล้วมันสวยทุกอันเลย <laughs> เออ ลูกค้าจ๋าหรือว่าอาจจะมีตัวตำหนินะคะสีตกไปบ้าง ตำหนิสีเนี่ยติดหนังไปหน่อยเนาะ sweater hood ของ Yellow ไหมจ๊ะ เอ็ม แอล สองศูนย์ อะไรก็ได้ที่เป็น เอ็ม แอล ศูนย์สอง พูดผิด เอ็ม แอล ศูนย์สอง ดูให้หน่อยจะมีอะไรเหลือบ้างตอนนี้ sweater hood ขายดีมากเลยอะตอนนี้ลูกค้า อ่ะนี่อันนี้ใครชอบนะ ส้นตึก ส้นหนาๆอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้ sweater hood เหลือเป็นของป้ายบลูนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ F ได้เลยพี่นะคะ อุ้ยอันนี้สวย เนี่ยแม่เห็นไหมสไตล์เขาเป็นแบบแฟชั่นเลย match กับได้ทุกสไตล์ fairy vintage นะคะ สไตล์แบบเท่ๆได้ เนี่ยบูทตัวแม่อย่างเงี้ย ตัวมัมอะไรอย่างเงี้ยหนาๆ เออเก๋นะ เสเสริมความสูงมาด้วยทุกทุกคู่เลยอะนะใครเป็นสาวตัวเล็ก Airwalk ปะเนี่ย ใช่ไหม one two three ใช่ ใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่ อุ้ยเป็น feel เหมือนหนังกลับลูกค้า อันนี้เป็น feel เหมือนหนังกลับนะคะอุ้ยสวยนะโอ้ยอันนี้ match ได้ อันนี้ไปใส่ต่างต่างประเทศได้นะ ลูกค้า ใส่ไปเที่ยวตปทได้ทำไมต้องพูดย่อทำไม ต่างประเทศได้นะคะมีผ้าพันคอเหรอแม่ ผ้าพันคอมีนะ เป็นของป้าย Yellow อันนั้นจะเป็นผ้าพันคอเออ Silk cotton เน้นผืนใหญ่ ไปดูของตัว yellow ได้วิเพิ่งเปิดไปกับอ๋อแอดพี่เพื่อนไปนะคะ วินี่อันนี้อันนี้เนื้อดีมากเลย อันนี้เกรดกูดอุ้ยลูกค้าตัวนี้ใหม่มาก เนี่ยคู่เนี้ย อันนี้คือเก๋นะ ด้านหลังเป็นซิปด้านหลังนะคะ รูดได้เลย โอ้นะคะรหัส ซี เอฟ ลูกนี้อะไรจ๊ะ ลูกรีวิวดอเด็กหนึ่งศูนย์นะ ส่งให้ฟรีไปเลยลูกค้า ดอเด็กหนึ่งศูนย์หรือว่าจะซื้อไปใส่เอง แต่ได้ฉันได้ยี่สิบคู่ ตกคู่แล้วเท่าไหร่เธอ เธอ เธอหาให้หน่อยสิ ได้เลย เออ ซื้อไปใส่เองได้ไหม ลูกค้า เออ ขี้เกียจซื้อรองเท้าแบบทีละคู่ เออ ตกตัวละคู่ละร้อยยี่สิบห้าแต่เนี้ยมันเป็นสไตล์พวกงานหนังกลับนะคะรองเท้าหนังหรือว่า เนื้อผ้าแบบโอโอเคนะ งานหนังหนัง พี ยู หนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกค้าก็ up จริง ๆ มัน up ได้อยู่แล้วว่าพวกบูทสั้นหนังอย่างเงี้ยก็ประมาณคู่ละสองร้อยสามร้อยเออสามร้อยสองเก้าศูนย์ สองห้าศูนย์แล้วแต่ได้หมดเลยลูกค้านะคะใครอยากได้ลูกนี้ เอ้ยใครอยากได้ เซ็ตรองเท้านะคะถุงนี้นะ ถุงนี้ลูกค้า ดอเด็ก หนึ่งศูนย์ดอเด็กหนึ่งศูนย์รีวิวนะจ๊ะลูกค้าเฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นแบบเหมือนหนังจระเข้หน่อยนะ แล้วก็ด้านในก็เป็นขน เป็นขนขนนุ่มบุด้านในนะคะ เหมาะสำหรับไปต่างประเทศ ไป Japan ไป China ได้หมดเลย นะคะ เออ นะใครอยากได้ลูกนี้ถุงนี้ดอเด็กหนึ่งศูนย์รีวิวส่งฟรีนะ ลูกค้าจ๋าโอเคไหมใครอยากแน่เห็นไหมเขาเสริมส้นทุกอันเลย เออเก๋ สวยจึ้งมากเลยลูกค้านะคะใครโทรมาเอ่ยโอเค ค่อยค่อยโทรกลับ ตอนนี้คือลูกค้าโทร